สวัสดีครับ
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 วันนี้น้องการ์ตูนจะมากินโชว์อีกแล้วนะครับ นี่กับเมนูไก่ทอด
ให้เธอ
จิ้มซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีสาหร่ายใช่ไหม สาหร่ายห่อ สาหร่ายแท่ง
เท
แล้วก็มีขนมปี๊บ
นิด
ไว้แก้เผ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมกินเลยครับ
เจอดีก่อนนะ อร่อย มีไส้ไหม มีครีมไหม อร่อยกว่า ลองกินนี้นะมันเผ็ดนะ กัน
โอเคครับ วันนี้น้องการ์ตูนก็ มากินโชว์แค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน
ดิ่งดิ
ช่องอะไรนะ ช่องน้องการ์ตูน
ใช่
การ์ตูนน้อย Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย